สวัสดีครับ สบายดีครับทั้งพี่น้องนะครับเอ่อ ทางเมืองไทยนะครับ แล้วก็ทั้งพี่น้องสปปนะครับ ก็ ตัวนี้ครับเครื่องนวดขนาดสามฟุตนะครับ ได้ เรียบร้อยแล้วครับ หมายถึงว่าประกอบ เสร็จสิ้นนะครับ ทดสอบเดินเครื่องนะครับ เพื่อที่จะส่งมอบลูกค้านะครับ ภายในอีกมือสองมือเนี่ยแหละครับ ก็เดี๋ยวจะได้ทำการทำสีนะครับ ตอนนี้หลักๆอย่างหน่อยพงวินก็จะเดินเดินเครื่องเดินรอบนี่ อย่างหน่อยก็ <coughs> เป็นชั่วโมงแล้วครับ เพราะว่าให้ระบบการทำงานของจระบีต่างๆ เนี่ย นะครับ เดินเข้าสู่ระบบนะครับให้มันสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ ระบบทำสีทำอะไรทำไมนี่ก็ จะมีลูกค้านะครับ รุ่นนี้ครับขนาดเครื่องนวด สามฟุตครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะ วัดให้ลูกค้าเบิ้งคร่าวๆนะครับ นะครับเพราะว่าสามฟุตเต็มครับ มันจะเกินเกินแน่เพราะมีปัญหาครับเพราะว่าภายในมันต้องเต็มสามฟุตอยู่แล้วครับ เพราะว่าเครื่องนวดในระบบนี้ก็ทำงานได้จริงครับ แต่โครงสร้างเหล็กอะไรทำไมนี่ก็เอ่อ เอ่อไปเต็มๆแล้วครับน้ำหนักก็อยู่ประมาณสักแปดร้อยนะครับแปดร้อยถึงเก้าร้อยโลนะครับ ตรงนี้ครับ เอ่อบ่ได้ว่าเอ่อสองสามร้อยโลบ่แม่นเด้ครับ <laughs> นะครับเพราะโครงสร้างตัวนี้คือเอาเอาเหล็กที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็เอ่อ เอ่อรูปแบบต่างๆ อะไรรถเกี่ยวมาประกอบนะครับ พวกเขี้ยวตีลูกลงลูกเบี้ยวอะไรทำไมนี่ก็ นะครับ เอาระบบของรถใหญ่นะครับ เอาเครื่องนวดใหญ่มาเอ่อ ปรับระดับลงมาให้มันเป็นตัวกระทัดรัดระยะขนาดสามฟุตนะครับ เพราะว่า เอามาประกอบใส่กับรถไถ นะครับ ตรงนี้ก็ สามารถที่จะทำงานได้จริงนะครับ แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับเอ่องบประมาณก็ถูกลง นะครับ แล้วก็ ราคาก็ ย่อมเยาลงมานะครับ เพราะว่าตรงนี้ เดี๋ยวนี้เขา บ่ได้หลายคือแต่เก่าแล้วครับสำหรับเมืองไทยเนาะ เอ่อเต็มที่ก็คนละห้าสิบก็ถือว่าเยอะครับสามสิบสี่สิบเนี่ยก็ทั่วไปนะครับ ข้าวข้าวที่ทำไว้กินนะครับ ก็ หลักๆก็จะมีรับจ็อบบ้างเอ่ออะไรได้บ้างนะครับถ้าเครื่องนวดตัวนี้มันมันสามารถที่จะรับจ็อบได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่กำลังเครื่องค่อนข้างที่ทำงานได้จริงนะครับ แล้วก็ รองรับแรงปะทะได้เต็มที่นะครับ โอ้ตกไทยตกลาวแล้วครับผมเอ่อก็พอเข้าใจเนาะอธิบายคร่าวๆนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายให้เบิ่งไกลๆนะครับ ถึงรูปร่างโครงสร้าง อะไรทำให้ในการทำงานจริงนะครับ เอ่อก็โดยรูปแบบก็ สวยงามครับต่อท้ายรถออกมานี่ก็เบิ่งในรูปลักษณ์ที่ เอ่อต่อกับรถถือว่าดีครับเหมาะสมเหมาะเหมาะเจาะพอดีครับ ระยะความกว้างของล้อก็มาตรฐานครับ เพราะว่าตรงนี้ก็พวกล้อเสือพงเสือเผาอะไรได้ขึ้นให้ลูกค้าใหม่ครับ จะเป็นดุม <coughs> รถยนต์นะครับบ่แม่นจะเอาดุมล้อเกษตรครับเพราะดุมรถยนต์เนี่ยหนึ่งคือ อ่าพวกระบบลูกปืนนะแล้วทำไมเนี่ยมันจะมีความ เอ่อทนทานนะครับ แล้วความกว้างของล้อเนี่ยก็จะเอาระดับเดียวกับ ตัวรถนะครับหมายถึงความกว้างนะครับ ให้ระดับที่มันออกมาแล้วก็เบิ่งตามรอยตัวตัวรถไถนะครับไปได้รอยเครื่องนวดก็จะตามตามรอยพอดีครับ นะครับจะเห็นนะครับว่าตรงนี้ก็จะมีเครื่องเอ่อตัวนี้ครับมีขนาดห้าฟุตจัมโบ้นะครับ แล้วก็มีตัวขนาดสามฟุตตัวเดียวกันนี่แหละครับทั้งตัวนี้ลูกค้าเอ่อ ได้ จ่ายเงินไปแล้วครับตั้งจองไว้แล้วอยู่ในเมืองไทยเขานี่แหละครับเพราะว่าตรงนี้ก็เดี๋ยวถึงเวลาเข้ามาเอานะครับ เพราะว่าเอาก็เฮ็ดไปตามที่ลูกค้าเอาเอาไว้เอาซาครับ ก็ ตัวห้าฟุตตัวนี้ก็ นะครับ ตัวนี้ก็ยังว่างนะครับห้าฟุตจัมโบ้ครับตัวนี้ เอ่อนะครับยังว่างครับ หากสนใจจังใดก็ทักมาด้วยครับ เอ่อนะครับไปเบิ่งรูปร่างโครงสร้างไกลๆนะครับ นะครับ ก็ทำงานจริงครับ รูปแบบต่างๆนี่ก็โอเคครับสมบูรณ์ครับ โอเคนะครับเนาะเดี๋ยวผมเฮ็ดสีแล้วผมจะรีวิวอีกรอบนึงเลยครับสำหรับตัวนี้ครับขอบคุณครับ